สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะ มีเขาเรียกว่ามาทำคำตอบคำถามกันอีกแล้วนะครับสำหรับที่เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกถามกันมาก็เก็บคอมเมนต์จากใน YouTube นะครับเอามาทำตอบคำถามว่า ดอกมะม่วงนะครับเราจะดูว่าไอ้ยอดอ่อนกับช่อดอกเนี่ยมันดูยังไงเพื่อที่จะแบบว่าหลายคนพอเห็นเนี่ยจะได้ไปทำการดูแลมะม่วงได้ถูกต้องนะครับวันนี้ก็ เหมือนเดิมครับมาตรงตามเวลาเดือนนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สามของเดือนธันวาคมนะครับเพราะว่าหนาวที่สวนเนี่ยมาสัปดาห์หนึ่งช่วงที่เป็นช่วงต้นเดือนน่าจะประมาณต้นเดือน ธันวาเนาะอ่ะช่วงต้นเดือนธันวาเนี่ยหนาวต่อเนื่องกันมาสัปดาห์หนึ่งก็ทำให้การกระตุ้น มะม่วงเนี่ยออกดอกเกือบเกือบจะตรงฤดูครับ เพราะว่าฝนมันเพิ่งหมดไปช่วงปลายพฤศจิกาแล้วดินเนี่ยแห้งไวครับเพราะว่าลมมันมีลมหนาวมาด้วยดินแห้งไวพอดินแห้งไวปุ๊บมะม่วงที่เราดูแลบำรุงเขามาอย่างดีเนี่ยพร้อมที่จะติดดอกคราวนี้ผมจะพามาดูว่า ช่อดอกกับยอดอ่อนมันต่างกันไงครับอ่ะมาดูกันเลยครับ เวลามะม่วงแทงช่อออกมาเป็นตุ่มๆไอ้ตัวนี้คงไม่ทันแล้วในเรื่องของตุ่มเนาะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นช่อดอกหมดแน่นอนครับจะเริ่มเป็นช่อดอกแล้วก็คือตัวนี้เองจะเป็นมะม่วงโบราณโบราณที่มีอยู่ต้นเดียวนะครับของสวนนั่นคือเป็นมะม่วง เขียวเสวยเนาะอ่าเป็นมะม่วงที่แบบ กินกี่ครั้งกี่ครั้งก็ ก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันถูกอกถูกใจเนาะ อย่างอย่างในกล้องเนี่ยไอเจ้าของก็เริ่มมาจองแล้วถ้าถ้าใครสังเกตดีๆฝั่งฝั่งนี้จะเป็นอ่าเพลี้ยจักจั่นเนี่ย ครอบครองและครอบครองอยู่ในช่อก็จะเริ่มมา เริ่มมาครอบครองซึ่งซึ่งระยะ ที่เริ่มแทงดอกเนี้ยเราควรให้สารกำจัดได้เลยครับก็คืออย่างพวกอะบาแมกตินก็ได้นะครับใช้สารทั่วๆไปเซฟปินแปดสิบห้านะครับหรือ ที่เราเรียกกันคาร์บาริลแปดสิบห้าก็ได้คราวนี้เรามาดูว่า ไอ้ทั่วที่กำลังแทงตุ่มแล้วแบบ หลายท่านเป็นมือใหม่ปลูกมะม่วงนะครับ ลุ้นว่าเราจะดูยังไงว่าเฮ้ยปีนี้ ฉันเป็นมือใหม่แล้วได้กินลูกแน่นอนครับ อ่ะ ดอกกับยอดอ่อนจะต่างกันนะครับอันนี้คือตุ่มของ ตาดอกที่ สะสมอาหารไว้เพียงพอจะบอกว่าไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าปลูกมะม่วงอกล่องสีทองตามคำสั่งของคุณภรรยาครับเพราะว่าโมโหมากไปกินมะม่วงอกล่องอะไรนะที่ซื้อมาจากข้างทางเหรอมันไม่อร่อยกิโลนึงร้อยห้าสิบแล้วมันไม่ถูกใจอ่ะ เลยแบบตั้งแต่ตอนนั้นมาไปหามะม่วงอกล่องทอง มาปลูกนะครับก็ต้นนี้ได้มานี่คือเป็นต้นแม่ ที่เก่าเก่าเก่าเก็บเนาะสี่สิบกว่าปีอ่ะต้นเนี้ยที่ได้มาจากพี่เขาเนี่ยถ้าเป็นตุ่มแบบนี้ครับคือ เป็นตาดอกทั้งหมดเลยนะฮะมันจะอันนี้คือระยะระยะที่หนึ่งนะครับเนี่ยระยะที่หนึ่งเนาะ อันนี้ระยะที่หนึ่งระยะที่สองครับแล้วก็ระยะที่สาม แต่เป็นอย่างนี้ ก็จะเริ่มมีดอกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องมาพ่นพ่นสารกำจัดไอ้พวกเนี้ยมาเริ่มขนเพลี้ยมาอยู่เนี่ย เดี๋ยวเช้าพวกนี้จะมาจัดการเลยเดี๋ยวไม่งั้นไม่ได้กินดีครับไอ้พวกนี้มันพา ทีมงานมันมาจัดการ มะม่วงของผมนะครับแล้วคราวนี้มาดูไอ้ต้นที่ จะ เป็นยอดอ่อนครับต้นนี้โดน โดนไอ้ที่ผมทำให้ดูตอนนี้ไม่ได้มาดูแลมันเลยเพราะว่ามันรก โดนหนอนชอนใบแต่ว่ามียอดตัวอย่างยอดให้ดูนี่ ตัวนี้จะเป็นยอดอ่อนครับมันจะไม่เหมือนกันครับ อ่า ให้ดูข้างๆจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ มันจะแหลมแหลมแหลมออกมาแต่ว่าจะไม่มีฉัตร แต่ถ้าเราเป็นช่อดอกเนี่ยมันจะมีฉัตรเพราะว่ามันจะซ่อนซ่อนเขาเรียกว่าซ่อนซ่อนดอกอยู่อยู่ในฉัตรครับมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ไอไอไอมดเนี่ยเริ่มเอาเพลี้ยมาอยู่เนี่ยดีงามมากเลย เดี๋ยวต้องเอาลากเครื่องมาฉีดซะหน่อยไม่งั้นไม่ได้กินแน่นอนครับ เนี่ยออกเต็มที่เลยเต็มเต็มเต็มต้นเลยเต็มสวน ก็ประมาณนี้เนาะ ที่มาทำให้ก็คือว่ายอดอ่อนยอดอ่อนกับช่อดอกเนี่ยดูยังไงนะครับมีความแตกต่างกันยังไงวันนี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆที่ทำแล้วเอามาตอบกันก็คือว่าเก็บคำถามมาทำเป็นคำตอบให้สำหรับสมาชิกนะครับบางทีไปคอมเมนต์เนี่ยมันมันมันอาจจะดูไม่รู้เรื่องแล้วก็คนอื่นเนี่ยไม่ได้รับความรู้ด้วยแต่ถ้าเกิดทำเป็นวิดีโอเนี่ยคนอื่นก็ได้รับความรู้ด้วยคนที่ถามมาก็จะได้คำตอบไปด้วยครับใครสงสัยตรงไหนสามารถที่จะคอมเมนต์คำถามไว้เลยเดี๋ยวผมจะมาทำ คำตอบให้กับทุกคำถามที่ถามมาและถ้าเกิดใครที่อยากจะแชทคุยกับผมก็ไปที่เพจเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนได้เราจะมีเพจเอาไว้ สื่อสารกันนะครับที่จะแบบใครไม่อยากเปลืองค่าโทรศัพท์ก็สามารถที่จะไปแชทคุยกับทาง สวนเราได้นะครับผมก็จะเป็นแอดมินกับแฟนผมนะครับสองคนที่จะตอบคำถามไปส่วนใหญ่คนที่ตอบคำถามจะเป็นผมแต่ถ้าเกิดตอบอันอื่นๆอาจจะเป็นแฟนผมเข้าไปตอบนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ติดตามรับชมรายการเราก็คืออย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับแล้วก็แชร์ไลค์ ไปนะครับเพื่อที่จะได้ แชร์ความรู้ไปให้คนอื่นด้วยนะครับแล้วก็กดปุ่ม subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ